เกมเนี้ย ผมเคยเล่นอยู่ จำได้เลยว่าอันไหน อยู่ไหนมั่ง ไอสตรอเบอรี่ มาจำ รู้ว่าอันไหนอันไหนมั่ง ต่อไปไปเอาพริกก่อน นี่ตัวนี้เลย พริก พริก เพราะว่าเราต้องใช้ปีนขึ้นไปตรงนี้ ก่อนแรก หาวิธีกระโดดขึ้นไปตรงนั้นให้ได้ อะแจ๊บ ไม่ต้องกระโดด จะลงไปทำอะไรก็ทำให้แฮปปี้ เดี๋ยวเราก็ต้อง ทุกตัวรู้หมด แต่ว่ามันตอนนั้นมันครบไหมไม่ครบ ไม่ครบเพราะว่า หาพวกนี้ไม่เจอหมด เอ้ย ตอนนั้นนี่500 บาทแล้ว นี่ต้องเอาตัว เล็กๆแบบนี้มาสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่มรกตใช่ไหมไม่ใช่ นี่เดี๋ยวเราขึ้นไปเอาแอปเปิ้ล นี่เราต้องขึ้นไปบน โซฟา ก่อนเดี๋ยวฟักทองค่อยเอาที่หลัง อันนี้เก็บก่อน ลืมเลย มะเขือเทศ อุ้ยกล่อง เอ้า นี่กล่องด้วยเหรอ กล่องไว้ทำอะไร กล่องไว้ทำอะไรอ่ะ ลืมเลย กล่องไว้ทำอะไรล่ะ จำได้ไหม เพราะว่าตอนนั้นยังไม่มีกล่องไง ก็เลยไม่รู้ ก็ไม่สองอ๋อ ก็มันก็ไม่มีตัวละครใหม่เข้ามาเลย มีปะตัวละครใหม่ เหมือนจะไม่มีนะ จะฟังไม่รู้ของเด็ก ตอนนั้นจำได้ ตอนนั้นไม่มี โทรศัพท์ที่แพงที่สุด เนี่ยโคตรแพง แพงมากเลยโทรศัพท์เนี่ยเขาเอามาจาก ทีวี Hello Hello ฮะเดี๋ยวตัด อย่างอันนี้ไม่ได้เลย เอาตัวเล็กมา ยังเอาพริกไม่ได้เลย เมื่อกี้ไปคุยกับใครบางคน เอ้ยอ้าว มันจะขึ้นยังไงวะ เออขึ้นได้แล้ว ขึ้นมาได้แล้วเว้ย ลูกข่าว มันเข้าปั้นไม่ใช่เหรอ โอเคได้พริกเรียบร้อยพริก พริก ชีสพริกชีส พริกมา นี่เราต้องไปตรงนี้ ไอตัวนี้กระโดดสูง กระโดดสูงมากเลย แต่ก่อนอื่นเราต้องไปเอาแตงโมก่อน แตงโมแล้วก็ขนมคักขิง ขึ้นมาได้แล้วคือแตงโมแตงโมแตงโม เฮ้ย เกือบตกเกือบตก อยากให้วันคริสต์มาสเร็วๆมากเลย วันคริสต์มาสผ่านไปยัง เย่ลูกอม ลูกอมออยว้าว นี่ถ้าเราได้ลูกอมไอ้นี่มาแล้ว เราก็มาไอ้นี่ต่อ อาจุมาเรมาเกนอามาซึกามาเซนมา อย่าเพิ่งเอา อย่าเพิ่งเอาเลย ตัวนี้มันยากอยู่แล้ว ตัวต่อไปไอ้ ลืมเลยมีขนมปังอยู่ตรงนั้นแต่เรายังไม่เอาเพราะว่ามันง่ายสุด เอาไปแตงโม แอปเปิลไม่เหรอ ไม่รู้ว่าลืม มัน แล้วก็ไปเอาไข่ ฟักทอง ส้มโอโคตรหาง่าย โคตรผมโคตรต้องการโคตรโคตรพยายามที่จะเข้ารหัสเดิม ไข่ได้ไข่แล้วไป วู้ ไม่เป็นไร ตัดขึ้นไปเลย โอเคขึ้นมาแล้ว โอ้ย แบบนั้นแหละ ไม่เป็นไรตัด ไม่พยายามแล้วจบคลิป